เวลาเราไปเจอลูกค้าเราควรจะบอกเขาในสิ่งที่มันจะ add value ให้เขาได้ คำว่า value แปลว่าคุณค่า ที่หลินพูดเมื่อกี้นี้เรื่องคุณค่าว่าทุกครั้งที่คุณไปคุณมอบอะไรให้เขา value ที่คุณมีคืออะไรอำนาจในการต่อรอง วิธีคิดของคุณคุณสามารถให้คำแนะนำอะไรเรื่องอื่นเขาได้ไหมมันมีเทคนิคอื่นๆที่เป็น value ที่มีแต่คุณเท่านั้นนะที่มี อันนี้หลินอยากสอนให้พวกเราทุกคนไม่ใช่ว่าเราทำธุรกิจนี้อยู่ในบริษัทนี้รู้เรื่องแค่นี้ หรือ even เราสิ่งที่เรารู้ก็ตาม เวลาเราไปเจอลูกค้าเราควรจะบอกเขาในสิ่งที่มันจะ add value ให้เขาได้ add value ก็คือตอบคำถามในใจเขาได้ ช่วยเขาได้ add value เพิ่มคุณค่าเข้าไปในตัวเราไปหาลูกค้าอย่าพูดแต่เฉพาะสินค้าบริการของเรา ลูกค้าเขามีอย่างอื่นธุรกิจอื่นเขาเป็นยังไงเรารู้หรือเปล่า ไม่ใช่การที่เรารู้เฉพาะสินค้าของเรา เราก็เป็นได้แค่คนขายของค่ะ ให้ข้อมูล ให้คำแนะนำให้วิธีคิด ช่วยลูกค้า เน้นให้เขาเชื่อใจเราระยะยาวค่ะ